วัสดีครับพี่น้องที่น่ารักสุผู้สุคนสำหรับคลิปนี้บ่าวเพชรกลับมาฮอดอัน กันสิว่ากับบ้านเกิดเมืองนอนแล้วครับ ผม มาฮอดเมื่อคืนนี่ประมาณ6 ทุ่มกว่าครับผม ขี่มากะมานอนน้ำ เฮียนนี่เป็นบ้านเกิดบ่าวเพชรเลยเด้อพี่น้อง แต่ว่ามันบ่มีเฮียนแล้วเพราะว่าพ่อกับแม่บ่อยู่อันนี้ก็เหลือแต่บ้านน้องสาวของแม่แต่กับบ้านเกิดแม่อันล่ะครับผมแต่วันนี้ก็บ้านเกิดบ่าวเพชรสิพาไปเบิ่งที่ดิน ของพ่อแหลมหรือว่าของบ่าวเพชรที่เคยอาศัยอยู่นั่นล่ะ แต่อันเป็นที่ที่เพิ่นขั้นในปั่นกัน ที่ว่าไปเคยบอกในคลิปให้เบิ่งกันน่ะ มันเป็นจังไดสภาพแบบใดมาเบิ่งกันพี่น้อง อันนี้คือ ทางเขามาตะหมู่บ้าน มาจากอำเภอเชียงยืนนะพี่น้องเขามา ห่างจากอำเภอเชียงยืนประมาณ4 กิโล นี่เฮียนของอัน ลูกพี่ลูกน้องน้องเมียบ่าวเพชรเด้อครับ เด้ออันนี้ก็หน้านุ้ยสวัสดีพี่น้องคนเนี่ยสวัสดีครับเบิ่งเด้อ <laughs> อันนี้ขึ้นการชีวาก็มาเป็นเคยเนาะนุ้ยเนาะ เออเพิ่นมาเป็นเคยอันน้องอันเมียบ่าวเพชรนะครับเด้อ นี่อันนี้เฮียนเพิ่นครับผมร่ำรวยว่าลูกเราไปเกาหลีเฮียนสองหลัง อีกหลังหนึ่งครับผม อันทางนี้ก็มีแต่คุ้ม เดียวกันมีแต่ญาติพี่น้องกันหมดแล้วครับอันนี้ลงไปก็เป็นคุ้มน้อยเขาเจ้าเอิ้นคุ้มน้อย ไปเขาเมืองในเฮียนกันครับบัดนี้ ป้ามันก็ได้เฮียนงามแต่เนาะนะอุ้ยแหม่ มาแต่กี้ก็บ่คักปานนี้พี่น้องมาบัดนี้บักอย่างงามเลย หมดแปรล้านเพิ่นว่า อันนั้นผู้ใดนั่งย้อนครับน่ะ ดี
สวัสดีค่ะ
เป็นได้เมียบ่
โอ้ยเมื่อยแห้งเลยมานอนแนบแต่มาตื่นแต่เช้าแต่ตี 5พุ่นหลาน
อืม ครับ
ลุกมาก็เลยเอาหลานกินนมเลยให้เพิ่นนอนแล้วก็ยายก็มานั่ง
อันนี้มันต้นบักนาววันอันไอ้ตุนเนี่ย
แม่นโอ้ยมักนาวงามแต่เพิ่นไปปลูกนะบ่มีบ่นั่นบ่เพิ่นน่ะดกดก
บ่ มันก็เจ้าปลูกอันนี้ดอกอีหยังบ่พี่น้องนี่
อันน่ะสองต้นกินทั้งปีก็บ่หมด
ครับ
เป็นลูกใหญ่ๆ
เออ นี่ละดินบ้านเฮาปลูกหยังก็งามเนาะไอ้ตุนเนาะ
เออ
เต็มต้นเลยพี่น้องมึงเนี่ย
มาเยี่ยมบ้านแม่ป้าทอง
อันนี้บ้านเกิดบ่าวเพชรเลยครับผม
บ้านเกิดเมืองนอนแม่บ่เพชรอยู่บ้านบ่เพชรพี่น้อง
แน่นครับ ไปพี่น้องย่างไป
เพิ่นละพามาเบิ่งพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าหลานก็บ่อยู่ดอกเขาเจ้าไปหาขายของ เพิ่นออกบ้านเมื่อวานก่อนนี่ว่าซั่นหลานก็ได้
ไปพาเพิ่นไปเยี่ยมเบิ่ง
เออไป เดี๋ยวอันนี้ก็
ไปไอการไปเบิ่ง
เพิ่นมีเฮียนสองหลัง อันนี้ก็อีก อันนี้คันที่เว้าก็เป็นหลังมูล <laughs> เฮียนมูล ไสหน้าคอยไปไสเนาะน่ารถนี่เนาะ น่ารถนั่นทักทายพี่น้องให้ค่อยแหน่ สวัสดีพี่น้อง FC เพิ่นเนี่ยที่ไปไสก็แต่งตัวงามแท้
เออสวัสดีสิไปงานบวชเพิ่น
เอ อ
<laughs> เจ้าลาบหมูมาสุรานเจน
<laughs> ครับครับเออเอาเดี๋ยวพอเป็นสิภาพไทยเบื้องเอียงก่อนพี่น้อง เฮ้ยคนขยัน อันนี้รถผู้ใดนะเว้ยรถเจ้าที่คันนี้ ไปยังไปให้ไปหน้าสำบายเนาะ ตะกี้มีแต่อยู่ระยอง วันนี้เพิ่นเอามาดัดแปลงอยู่อีสาน <laughs> เออครับ ไปสารคาม อันนี้การตะกี้เฮียนหลังนี้มันก็อยู่นี่เนาะนะอุ้ยเนาะยกมาเนาะ ครับ ไปพี่น้องพาไปเบิ่งกันพี่น้องอาจจะคันได้เคยเห็น อันดินนั่น พ่อใหญ่แหลม ดินปู่แหลม เป็นดินมูลเพิ่น โอ้เลี้ยงไก่ตีพร้อม มันนะ เออนี่แหละกันนี่แหละตะกี้บ่าวเพชรก็เล่นกับเพิ่นนี่แหละ เลี้ยงไก่ตีพร้อมพี่น้องเพิ่นน่ะ นี่พี่น้อง ดินนี่คือดินนะ เป็นดินที่บ่าวเพชรเกิดอยู่นี่ใช้ชีวิตอยู่นี่แต่เป็นเด็กน้อย จนมาฮอดอายุ19ปีย่าง20ปี บ่าวเพชรก็จังออกไปเรียนที่ขอนแก่นแล้วก็ไประยองครับผม บ่าวเพชรก็ทิมจากดินตรงนี้ไปประมาณ20ปีแล้วพี่น้อง อันสิเว้าก็ เครื่องชีวิตคนก็ว่าได้ อยู่นี่20ปีไปอยู่ระยองก็เกือบ20ปีเพราะว่าบ่าวเพชร39แล้วเด้ นี่ละดิน บ้านเกิดบ่าวเพชรเด้อพี่น้องมันมีคนอยู่คือบ่าวเพชรบอกแล้วว่าอยู่นี่มันประมาณไร่ คือว่าเฒ่าพ่อเพิ่นบ่อยู่ปู่แหลมเฮาแล้วเพิ่นไปอยู่กับเฒ่าแก่ไปเลี้ยงกุ้งอยู่ระยองแล้วเราก็ถิ่มไปเลย บ่ได้อยู่ ลูกเต้ากับต่างคนต่างซาเซเฮโลไปไผไปมันหาอยู่หากิน บ่มีผู้ใดมาอยู่เอาบัด มีเฮียนหลังหนึ่งเพิ่นก็เลยขายให้กับพี่น้องนี่ล่ะมันบ่มีคนอยู่ว่าปวกกินหมดนี่อันนั้น หลักอิหยังของหลักเขตพี่น้อง นี่แหละคือซุ่มรูปๆนี่แม่นที่ปู่แหลมหมด หรือว่าที่เฮียนบ่าวเพชรที่เคยอาศัยอยู่ แต่มันเป็นที่แบบว่าบ่าวเพชรมีพี่น้องอยู่สองสามคน แล้วต่อพอมันคันได้ปั่นให้ผู้ใดอะนะแบบเขาคันได้มีเวลาอ้ายน้องบ่าวเพชรก็ได้ ก็เลยคันได้ปั่นให้กัน มันสิเป็นดินคันแม่นปั่นกันก็สามคนก็สามส่วน แต่ว่า คันได้สามารถมาเฮ็ดเฮียนเฮ็ดซ่านมีพี่น้องมันถามอยู่ว่าเป็นหยังคือบ่เฮ็ดเฮียนเฮ็ดซ่านอยู่ที่เจ้าของอยู่บ้านเกิด ก็คือว่ามันเป็นที่มูลคันได้มีปั่นกันอ้ายน้องคันได้ปั่นกันพี่น้องบ่าวเพชรก็มาเฮ็ดบ่ได้ก็ต้องเพิ่นละมื้อใดมื้อหนึ่งเพิ่นมาปั่นกันจังสิ เฮ็ดได้พี่น้อง นี่ก็แม่นเด้พี่น้องนี่ นี่แม่นหมดนี่ออกมานี่เลยนี่ นี่ใหญ่เติบบ่ได้ที่ของตอพอนี่ไร่กลัวมันเด้ นี่แม่นหมดนี่อันตาล่องนี่บ่แม่น อันนี้ก็เป็นของน้า นี่แม่นหมดมันเป็นที่มองนี่ก็เป็นทางเข้ามาเลียนเข้าเฮียนมาพุ่นฮอดจิงหัวเห็นบ่พุ่นจิงหัว เข้ามาพุ่นเข้ามาพุ่นฮอดต้นบักเกษตรพุ่นล่ะ มานะต้นยูคานี่ก็แม่นต้นยูคาบักใหญ่เลยเห็นบ่เนี่ย แม่นหมดรูปๆนี่ประมาณไร่กว่า แต่ว่าเพิ่นคันได้อัน ปันกันคือบ่เพชรเว้าให้ฟังนั่นล่ะ ถ้าแม่นปั่นก็สิได้คนละงานกว่า ก็มีหน้าอยู่นี่เพิ่นก็ถามซื้อตลอดแต่พอว่าเอาไว้นั่นล่ะเอาไว้เป็นมูลให้เขาว่านั่น ไปบ่เพชรสิพาย่างไปเบิ่งทางเข้ามัน อยู่นี่เขาเจ้าเฮ็ดเศรษฐกิจพอเพียงเพิ่นเด้อพี่น้อง อันนี้ก็เป็นนั่นที่ข้างๆกัน นี่ บ่าวเพชรมากะขี่มอไซค์มา ขี่มอไซค์มา หรือว่าขี่จักรยานมาก็เข้าปั๊บ คนที่นี่ทางเข้า เห็นบ่นะ ทางเข้ามันได้หลายทาง เข้าทางนี้ แต่ส่วนมากทางนี้เป็นทางเข้านี่ เห็นบ่ แต่ตรงนี้ก็แม่นเฮ็ดเฮือนก็สิบ่ได้คูนเลย เพราะว่าดินตรงนี้ถ้าพ่อเคยถมไว้ นี่แม่นหมดเด้พี่น้องนี่ พี่สุดพี้ละ เคียงหัวนี่ ไปฮอดอันต้นอันผักเกษตร เนี่ย เขาเจ้ามาหาเผาฟืนเผาหยังกัน ย่างเข้าไปทางใดเนาะบัดนี้ บ่าวเพชรก็เคยมารีวิวเทื่อนึงแล้ว แต่มันเป็นปีแล้ว อันนี้อาจจะถ่ายพี่น้อง FC ใหม่เฮาผู้เพิ่นบ่ทันได้เคยเบิ่ง นี่แม่นหมดเด้พี่น้อง นี่ละดินนั่นเฒ่าพ่อปู่แหลมเฮานะ ดินบ้านเกิดบ่าวเพชรนะ อันนี้ก็เฮ็ดเฮือนได้เป็นหลังเลยตรงนี้ก็ได้ แต่เฮามาเฮ็ดบ่ได้เพราะว่าเขาได้ปันกัน เนี่ยมันก็โค้งไปพุ้นหักมาพี้เห็นบ่ นี่ มาต้นดู่นะพี่น้อง เห็นบ่ต้นดู่บ่นะ นี่กกยูคาเฒ่าพ่อปลูกไว้ตั้งแต่สมัยบ่าวเพชรเป็นเด็กน้อย อันนี้มันก็ต้นหวานส่ำน้ำสายใหญ่ นี่ก็มีแต่พี่น้องป้องปายรอบข้างกันเบิดพี่น้องพุ้นนะ ส่วนมากมันก็เฮ็ดการเกษตรไร่เฮ็ดนานี่แหละ แล้วก็ขายหัวกระเทียม หัวหอมแดงนะ อันเท่าที่บ่าวเพชรอันสอบถามเบิ่ง ไป อันนี้เฮือนหมู่บ่าวเพชร สมัยเคยเรียนหนังสือนำกัน เดี๋ยวบ่าวเพชรสิเข้าไปเอิ้นถามเบิ่งเพิ่นอยู่บ่ <laughs> เพิ่นเฮ็ดหยังอยู่คุมื้อนี่ ไปเบิ่งกันพี่น้อง เอาเบิ่งกันนะ เพิ่นยังอยู่เฮือนอยู่บ่ ไปทำมาหากินหยังอยู่ไสบ่ มาเบิ่งกันนะพี่น้อง เอา สิอยู่บ่น้อพี่น้อง เอ้ย อยู่อยู่ตอนนี้แหม เดี๋ยวพี่น้องเอาเบิ่ง <laughs> บ่ได้เห็นหน้า บ่ได้เห็นหน้าหลายปีพี่น้อง ว่าสวัสดีพี่น้องด้วย สวัสดีครับกัน เออ เป็นไดอยู่ดีมีแฮงสำบายบ่
สำบาย
เออ ไปนั่งเล่นจักหน่อยกันน่ะ กินข้าวแล้วยัง สิไปนาไส เด้อ เดี๋ยวพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นอยากอาย ให้เพิ่นอันนุ่งส่งนุ่งเสื้ออย่างดีๆก่อนว่าซั่น โอ้ เพิ่นปลูกดอกไม้ไว้งามอีหลีพี่น้องเพิ่นน่ะ โอ้ ซุมื้อนี้เพิ่นร่ำรวยหมด เพิ่นเลี้ยงหยังน้อ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งกันพี่น้อง อันนี้นะเฮือนเพิ่นพี่น้อง นี่ล่ะเป็นหมู่กินหมู่ตายหมู่เล่น อันอยู่นำกันสมัยบ่าวเพชรอยู่บ้านแต่กี้ครับ แม่นหมดละที่เฮือนเพิ่นนี่นะ เพิ่นน่ะ ตั้งแต่พุ้นแม่นหมด ตั้งเพิ่นก็ไร่กว่า 2 ไร่คือกันอันนี้ก็ได้ หมู่เรียนหนังสือนำกันเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าแกก็ได้เมีย ได้ลูกก็ล่ะ แต่ว่าก็บ่เข้าใจกัน ก็หย่าร้างกัน เพิ่นเลยโสดบาดนี้ ให้พี่น้องเข้ามาเบิ่ง ไปอันเฮ็ดอีหยังนั่นเลี้ยงอีหยังนั่นให้พี่น้องเบิ่งนำแหน่
เลี้ยงหนู
เบิ่งได้บ่ พี่น้องมาเบิ่งเศรษฐกิจพอเพียงบ่าวเอ <laughs> เพิ่นเลี้ยงหนูไป
ลงเฟซกูเนี่ยล่ะ
เออครับ เออ นี่เนาะ อันหนูพุกหวานนะเพชรนี่ พี่น้องหลาย อันนี้จักโตในนี่เนี่ยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้ เป็น 10 มีหมดกู้ท่อเลยบ่ในนี่นะ
มีหมดกู้ท่อ
มา เอาเหย้าให้เพิ่นเบิ่งอีกจักท่อได้เหย้า เปิดอีกจักอันกันน่ะ เอาให้เพิ่นขายดีๆ พี่น้องผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้ ติดต่อบ่าวเอมาได้เลยเด้อครับ ธุรกิจเลี้ยงหนูเรานะ เออ อันนี้กำลัง
นั่นทั้งหลายนะเด้ นะเด้
อยู่หม่องไหนครับ
ทั้งหลายน่ะ
เอาเบิ่ง เอาพี่น้องเบิ่งอันที่สามมานี่ครับ นะ ขอให้บ่าวเอขายดีๆ ถ้าเกิดพี่น้องมันสนใจเฮ็ดจังไดน่ะ มีเบอร์โทรบ่ ครับ
มันมีตัว ช่วงนี้มันเป็นลูกมันเลย
แม่นว่า อันนี้นะ เอาโฆษณาให้อยู่นี่ล่ะนี่ หนูผู้ขาย ขายจังไดบัดนี้อันน่ะ
มันมีคู่ละ 500 ก็มีคู่ละ 600 ก็มี อัน อ๋อ ตัวละ 100 ก็มี เอาอันนั้นมาไล่ออกก็มัน
โอ้ ครับ
มันจะกระจายกันนะเอง นี่แม่ นี่ เออ
แต่มันอันเรียนบ่ครับ
เออ เออ
มีเบอร์โทรบ่ บอกเบอร์โทรบ่นั่นแต่เพิ่นอยากได้ เบอร์โทรอีหยังนะครับ เดี๋ยวเขาสั่งซื้อมาผมสิบอก เบอร์โทร บอกเบอร์โทรเพิ่นก็ได้ครับ
นี่
เบอร์โทรอีหยังล่ะ
มันก็โทรศัพท์แบบนี้แหละ ใช้บ่เป็น
<laughs> เอาบอกเบอร์โทรมา เบอร์อีหยังเนี่ยก็บอกเลยครับ
คุณ
มายัง
คุณแม่ลาเพชร
ทางไหนครับ เออ ไป
ขายตลก
เออ
ทางเฮียนมันพุ่น
อันนี้เด้อพี่น้อง เบอร์โทร เออ ผู้ใดสนใจ
ลงท้าย 33 มาแล้ว
ครับ อันเอาใส่ละ นี่เด้อพี่น้อง เบอร์ท้ายสุดเนาะครับ เออ 0824753733 เบอร์นี้สนใจติดต่อมาเลยครับผม เอาอัน เดี๋ยวนี้เฮ็ดอันเกี่ยวกับการงานนี่ยังอาชีพตัวนี้ปัจจุบันเนี่ยนะ
มันก็เลี้ยงหนูอยู่เฮียนนั่นน่ะ
อ๋อ แต่ผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาในเบอร์ที่ท้ายไว้แล้วเนาะ
เออ
เป็นไงอยู่ดีสำบายบ่เดี๋ยวนี้ ร่ำรวยบ่
เออ พออยู่พอกิน
เออ พออยู่ได้เนาะ
พออยู่ได้
อันนี้คือหมู่สมัยเรียนนำกันเลยเด้อพี่น้อง หมู่เรียนนำกัน จะว่าจบ ม.6 เนาะเอเนาะ แล้วจั่งแยกกันไปพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ได้เมีย เคยมีชีวิตได้เมียได้ลูกคนหนึ่งเนาะ ลูกชายไปไส ลูกชายนอนในเฮียน
ใช่ ไปเที่ยว
ไปเที่ยว <laughs> พี่น้องเขาปิดเทอมเนาะ เปิดเทอมหรือยังล่ะ
เปิด ท่านได้เปิดอยู่
อ๋อ เอาพี่น้อง
เทอมมัน
ครับ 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 คุยกับเพิ่นก่อน พี่น้อง เป็นไดนี่แหละ อันเฮียนนั่น พี่น้องบ่าวเพชร อันนี้เป็นบ้านของน้องแม่บ่าวเพชร แต่ว่าบ้านบ่าวเพชรสิอยู่นี่เด้อพี่น้อง อยู่ในอุ้มอันนี้แหละที่ว่ามันบ่มีคนอยู่แล้ว มันก็เลยฮก ครับผม ไร่กว่าพี่น้อง น้ามันก็เลี้ยงไก่ตี อู้ อลังการ ตื่นแล้วติไอ้ต้น เอาอีกแล้ว
ตื่นแล้วแม่เพิ่น
เออ ตื่นแล้วลูกสาวพี่น้อง เอามาให้พ่อเอเบิ่งหน่อยเร็ว เออ หมู่สมัยเรียนนำกัน เดี๋ยวนี้เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาหลายเฒ่าแล้ว สวัสดีพี่น้องกันเด้อ นายรถก็ไปซอยงานเขาเจ้าอยู่ เออ
เสี่ยวเพิ่น
เสี่ยวพี่น้อง แต่ว่าเดี๋ยวนี้อยากไปเซ่อๆซ่าๆเนี่ย เพราะว่าแกเสียหลักกับครอบครัวแล้วเลยเสียนะครับผม แต่บ่เป็นหยังก็ยังรูปหล่อคือเก่า เอาแม่ปิดคลิปไปเนี่ย เดี๋ยวจักหน่อยสิพาไปไหว้กระดูกแม่เนาะ
พี่น้องกันเด้อ
ครับผม ครับ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายลูก บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน บายบาย